ทุ่งนาแดนนี้มันมีความหมาย สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะ คิดว่าสิฮอดเคิ่งมื้อนี้ คิดว่าสิหลายคน บัดลงมาบัดมีแต่คนเกี่ยว คนตัดไปไสเบิด โอ้ย พ่อใหญ่มีย่างผ่านไปผ่านมานี่ แต่แม่นอยากอยู่หม่องโฮก บอกว่าสิถางให้เป็นแป้นเป็นแป้น ก็บอกเลยเมื่อวานบอกสิถางเป็นแป้นเด้อ ให้ถืกเลข ปะถืกกิน เอาหกต่อไปจ้า ถาดอยู่ข้างใน ถาดอ้ายยายเหล่ สู้ต่อไป ถอยแล้วจ้า ถอยแล้วค่ะ ถอยแล้วจ้า โอ้ย ไปใส่เบิดบาดนี้มาซอยมื้อเดียวก็เงียบอิบซิม
เจ้ามาสวยโพด
โอ้ย อ้ายเอ้ย ตื่นมาทั้งลูกทั้งเต้าเด้าดากอยู่นะ ผูกแงกไว้แท้เดินนะ เกี่ยวไว้อ้ายเหรอ เกี่ยว เกี่ยว น้องสิเป็นกำลังใจให้
เว้าคืนนี้ว่าสิมาแต่เช้า
<laughs> เฮ้ย เทวดาสององค์หั้นนะ
มันสิแห้งเป็น
เออ
ไปฝั่งเดียว
ตัดถมกัน
ตัดไปฝั่งเดียว ถมกันหมด มัดยากพวก เห็นเตะอันหากิเด แล้วมันใกล้กันเนี่ยบ่ตัดเลยครับ ถมกันนั่นแหละ
สู้เว้ย มา มาพี่น้องจ๋า ฝนบ่ตกกับผ้ามัดประดับมันยาก มันเสามันนานแล้วนี่ พลาด พลาดไปเด้อจ้า บ่แม่นข้าวข่อย มาเกี่ยวซอยกระบุญก็ตายแล้วนี่ เห็นมาเกี่ยวเมื่อวานนี่หลายคนพี่น้องทั้งตัดทั้งเกี่ยวคิดว่าโอ๊ยมือจากไหนก็ขอนแน่นอนแค่ขอนแน่นอนแขอนแน่นอน บัดลงมาผัดอ้าวคนละเรื่องเลย คือว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนนะพี่น้องเนาะ ไม่มีอะไรที่แน่นอน สองผัวเมียน่ะเกี่ยวให้ตัดตัดสิเลอ สองผัวเมียเมื่อคืนน่ะ เกี่ยว เฮ้ยจะเท้าหงเลยตี ข้าวเป็นสิได้ยินนี่ไว้ไม่ มาหาข้าวแห้งนี่ไว้ไว้ใจสายใจโชดตก มาจ้าวันที่สองจ้าวันที่สองวันที่สามอาจจะเป็นไข่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเห็นมากะ บอกไปนี่เด้อจ้า บ่ได้อยากเป็นดอกพี่น้อง บ่ได้อยากเป็นดอก
นี่เรียกว่าประชด
เว้าอีหลีนี่แหละ มาแต่เช้า ขนาดมาช่วยก็ได้อ้าย ถ้ามาช่วยซื่อๆ เห็นมาน้องก็ดีใจแล้วนี่นะ
มารับจ้างได้นี่นะ
แกงมันแหน่ มันบ่ขาดแต่คันน่ะตัดไปทบมันก็แล้วซ่านแล้วเนี่ย มัด
หัว
มันขาดนั่น
เฮ้ย แล้วเกี่ยวข้าวไวไว เอาไปเฮ็ดเมียน้อยเป็นได้วะ
ข่อยได้เฮ็ดหยังก็ไว
เอาไปเฮ็ดเมียน้อยเป็นได้นี่
โอ้ย ดีใจเด้ ได้ยินคำนี้
เออ แม่นความ
<laughs>
เลขก็บ่ถือ มื้อแรกข่อยนะอันไปจ่ายหนี้เขาว่านี่ซื้อเลขไทย 4554 มาออกเลขลาว
ข่อยยังบ่ได้ซื้อ ข่อยยังบ่ได้จ่ายคือกัน
ข่อยเลยเหลือใจ ข่อยบ่มีเงินต่อทุนนะ
เลขไทยนั่นนำเลขเสืออย่างคักแล้วบ่มาตาม
บัดเลขลาวบัดออกเลขเสือ เสือกับสิงห์
เจ้าเนาะเจ๊เนาะ
เนาะ
กูน่ะไปใช้หนี้เขาแล้ว โอ๊ะ กูบ่มีเงินทุนแล้วกูยาดอกว่าได้ ซื้อ 4554 จักเอาคนเดียวเอ้ย จักเขาตัดเป็นว่าจะเลื่อยบ่เข้าที่แนวใด
บ่ได้เก็บแมงมัน
เอานี่
วันเท่าไหร่บ้างเท่าไหร่
ถ้ามันแดดตัวนี้แห้งแล้วเนาะ
เช้า นั่งก่อน อ้ายนั่งก่อน เจ้ามาแต่เช้าหลาย นั่งพักแม่น
พูดจักกะ
เออ นั่งก่อน
ว่า
สูตรไทย สูตรเงินไทยถึงแล้วเนาะ สูตรเจ้านะ
บ่ได้บ่แล้วเว้ย เฮาจื่ออยู่ เฮาตัดแถวนี้ลงไปสุด ตัดไปฮอดกกขามแถวเกี่ยวลงเกี่ยว เกี่ยวนี่แฮงหลายแหละ ท่งนั่นจนฮอดพุ้น นี่เป็นของเขาหั่นว่า บ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่า
เออ ใบยะนางอันนั้นบ่
จะนำเกี่ยว
ตัวมาบ่ทันแถวนี้ คือมาตัด
เออ บ่เอามาให้กินบัดนี้น้ำเกี่ยวเต็มตู้
เออ ไปตัดทัน คือมาตัดลงไปเบิด
เอาที่หลัง
จก
เห็นแต่แป๊บซี่เพราะว่า เหลือเครื่องนั่นนะ บ้านนอกเคยเจ้าคนไหน
มันสิเป็นหยังติดบาดเดียว
แม่เขาว่ามันติดบ่ได้
ติดบาดเดียวได้เบิ่งมันดึงจนแขนมันสิหลุดได้ยังว่าบาดเดียว
ใส่
ขยันขยันอยู่เบิดแล้วบ่จักอันแห้งอัน
เริ่มแล้วจ้า เริ่มปรับ
ลงมาได้เจ๊ลงมาได้ บาดเดียวบ่ตายบ่ได้ เพราะว่าได้หั่นน่ะ เราบ่ทันหมู่ได้หั่นน่ะ
เมื่อวานนี่นะ หอมแก้มพ่อ หอมแก้มแม่ หอมแก้มแบบเป็นจังได๋
มันนาก็
จะได้อันนั้น
รางวัลบ่
ที่นอนมุ้งน้อยของอันเด็กน้อย มันเป็นซุ้มของเด็กประบูด ซื้อมาเล่นพ่อละสั่งให้ละ 300,000 ปลาย
โอ้ย หม่องใกล้คันบ่ได้มัดประมาณดอก
เกี่ยวเขาไว้
ใส่เบิดนี่ ซื้อน้ำมันไอ้สัตว์ เบิดน้ำมันบ่ โอ้โห เกี่ยวนะ
บ่ได้เข้า
โอ้ บ่ได้เข้า เข้ามือผมว่า เครื่องนี้มันจ่อโพด ตามสิเมื่อยติ แขนมันจ่อ มันหนักหัวมัน เอาตัวมันเข่า เอาตัวมันเกี่ยวเข่า
ป้าโธ่ ขนาดทุกข์ยังส่ำนี่ รวยสิส่ำใดวะ รวยกว่านี้อีก ขนาดทุกข์ยังส่ำนี่เลย ป้าเจ๋งเกี่ยวเขาไว้เลย แม่นบ่เจ๊ เขาว่าเจ้านะ ว่าดำนาไว้บัดแล้ว แล้วผู้หลอกล่อมันเรา
พี่น้องจ๋า มันลาพาจากกันจ้านะคะ สวัสดีแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สู้ต่อจ้ะ